เฮ้ย เที่ยงกว่าแล้ว ไอ้บุญถึงลูกค้าโทรมา ว่าสิให้ไปโซ่บ้านพะนะ วันนี้สิว่าก็จะมาจัดการกับน้องเพิ่น บอกแม่แพรว่ากับน้องแพรว่ามาซอยกันว่าซั่นว่า สิจัดการรถออกหิมะออกจากรถให้เพิ่นนี่นะ เพิ่นสิออกไปโซ่ บ้านลูกค้าพะนะแต่ว่าสิยังลูก อันนี้ซันนี่มา เอาละ ไหนซันนี่จะไปเหรอไปไหนหนูจะมาช่วยพี่แพรวาหรือเปล่าลูกอ่ะ เอาไหนลูก เอาลองอันนั้นก่อนก็ได้ เอาทำรถแดดดี้คันเดียวก็ได้รถแม่ไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวแดดก็ออกแล้วนี่แดดออกแล้วจ้ะ แต่แดดออกหนาวตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่ อืม จริงๆมันก็เปิดฮีทได้แหละอุ้ยมันง่ายอยู่แพรวาเพราะว่า เพราะว่ามันมันไม่ได้เป็นน้ำแข็งไง ใช่ไหมลูก ถ้าเกิดมันเป็นน้ำแข็งอะมันจะไอ้นั่นอยู่ไอ้นี่มันเป็น มันเป็นสโนว์อีหลีเลยเดี๋ยวนี่ ใช่ไหมแพร ก็ง่ายจริงๆเปิดฮีทในรถมันก็หลุดแล้วเนี่ย อืม ง่ายอยู่เนาะแพรเนาะ
ไม่เหมือนปีที่แล้ว
มันไม่ได้เป็นน้ำแข็งไงถ้าเกิดมันเป็นน้ำแข็งอะมันจะยากไอ้นี่มันเป็นสโนว์จริงเลยแหละมันเบา อืม อึ๊บเอออายโอ้มันตก มันขึ้นเนี่ยตกหอดตีสาม ใช่ไหมแพร แพรว่าเป็นห่วงน้องเพิ่นมันลงมานอนเป็นหมู่น้องสั้นหนีมาขึ้น อ่ะ อ่ะ อืม ง่ายอยู่นี่ อุ้ย แม่ว่าลืมใส่ถุงมือ แพรว่าใส่ถุงมือหรือเปล่าลูก แม่ไม่ได้ใส่ถุงมือ ไหนดู ไหนดูดู เออแปลว่าเจ๋งอ่ะ อือฮะเอามือหนูใส่ถุงมือใช่ไหมเออมือถุงมือลูบๆเลยลูก โอเค นี่ เออข้างๆนั้นข้างนู้นทำยัง
ทำไม
เออ อืมมันเบาอ่ะแม่ก็นึกว่ามันเป็นน้ำแข็งนี่ เป็นน้ำแข็งมันจะยากหน่อย อือฮึ <laughs> ได้ไหมลูก เออลูบเลย โอ้ยหนาว เดี๋ยวหลังรถเอามือลูบเอานะลูกนะ ไป มิสซิลีไม่มีใครออกจากบ้านเลย จริงๆเนี่ยดีวิ่งไปมันก็น่าจะร่วงเลยล่ะเนี่ยแต่ว่า โอ้โหก็ดี โอ้เด็กไหนเข้าบ้านกันแล้วมั้งเนี่ยหนาวเมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กเล่นกันอยู่เนี่ย เสียง เสียงไมโลเหรอ ข้างนั้นแหละลูกข้างนี้โอเคแล้ว เราได้ได้ถอยแล้วมันก็น่าจะโอเค อือฮึ
หาไม้ลงก่อน
หาไมโล อ๋อบ่ได้แล้วเลยเวียกนะ งานเดี๋ยวเขาไม่ได้แล้วเลยสิไปเล่นมาข้างบ้านละ
มาแล้ว เข้าบ้านใช่
เหรอเรียกยังดินี่ไงเสียงน้อง รอยน้องวิ่งเล่นอยู่เห็นไหม เขาเรียกดิ
มาแล้ว เข้าบ้าน
น้องเข้าบ้านนะลูก ไปทำให้เสร็จ
แล้วก็ออกไป
ฮะ
ก็ออกไป
อ่ะลองถือกล้องไว้เดี๋ยวแม่ไปเอากุญแจรถมาเปิดให้แพรวาเปิดประตูแล้วจะได้พิงไว้ได้อ่ะอ่ะ เนาะ อ่ะหนูลูบไปด้วยนะหนูก็ตัดให้แม่ไปด้วยนะ อือฮึ เดี๋ยวแม่ไปเอากุญแจมาให้ แม่ไปเอา คนบางคนได้ยินเสียงกุญแจรถแท้ อ่ะลูกอ่ะ อ๋อมือมือบังอ่ะลูกอ่ะเปิดประตูรถเลยแม่ปลดล็อกแล้ว เออ เห็นไหม เดี๋ยวแม่จะไปสตาร์ทรถให้เด็กดีแล้วก็เปิดฮีทไว้ ลูกค้าเพิ่งโทรมาตอนแรกนึกว่าลูกค้าจะยกเลิกจะ cancel เพราะว่า มันหนาวแม่หิมะตกป่านนี้แม่ ตอนแรกเขาก็สิว่าบ่ไป ลูกค้าเปลี่ยนใจสิไปเบิ่งบัดนี้ ค่ายืมบ่ไกล อันที่ว่าต้องไปเพราะว่าลูกค้าเขามาจากต่างรัฐ เขาก็เลยเห็นใจเขาน่ะนะ ว่าเขามาจากต่างรัฐอ่ะนะ เขาก็เลยสิอายแล้วเลยสิไป แต่แล้วแม่ว่าสิไปนำอ้ายเพิ่นเลยว่าสิ อ้ายเลยว่าบ่เป็นหยังดอกบ่ไปก็ได้ซั่น แม่ว่าสิได้อยู่บ้านกับน้องไปว่า เออ หลังรถไม่เท่าไหร่หรอกลูกเอาหน้ารถน่ะออก เปิดเฮ็ด มันเงียบจังเลยวะแพร เงียบมากเลย โอ้เต็มรถเลย ปิดประตูก่อนลูกปิดประตูด้านหลังกันเนอะ เดี๋ยวรถ เอาเฉพาะหน้ารถก็ได้มั้งแพรเดี๋ยวแม่ไปเปิดเดี๋ยวแม่สตาร์ทรถแล้วเปิด heat เอาเฉพาะกระจกหน้ารถน่ะ เออเออ น่ะฝั่งโน้นน่ะลูก โชคดีที่โชคดีที่มันไม่เป็นน้ำแข็งโชคดีที่มันเบาลูก ใช่ไหม
เหมือนน้ำแข็งใสอะ
เหรอ
แม่ล็อกป่ะ
เอาไม่ล็อกเหรอไม่ ไม่ไม่ล็อกนะ
ก็ล็อกอยู่นี่
เออเหรอ อืมเอาเฉพาะฝั่งนู้นแหละเดี๋ยวแม่จะไปสตาร์ทรถแล้วแม่ถอยไปให้เลยดีมันน่าจะร่วงถ้าเกิดถอยแล้ว โอ้ มือไม่เย็น นี่อุปสรรคช่วงหิมะตกก็คือนี่แหละ รถ จริงๆเขาก็มีที่แน่นนะ แม่ดูในโฆษณาที่เขาปิดหน้ารถไว้อะ แล้วเวลาหิมะตกก็ดึงออกเลยมันก็ร่วงออกหมดเลยอย่างเงี้ย เราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นไงก็เด็กๆคิดว่าเขาจะไม่ดูแล้วไงบ้านอ่ะนึกว่าจะยกเลิกนะว่าจะได้อยู่บ้าน ทั้งวัน สรุปก็ได้ออกไปเหมือนเดิม โอ้ อืมเน้นเน้นกระจกหน้ารถอะลูก เสร็จแล้วเหรอ
No.
ฮะ
เย็น
เย็น อันนู้นอันนู้นถือแม่ไปเอาหน้ารถออกให้ อีกนิดนึงสิ มัวลูกเดี๋ยวดูสิ เออบ๊ายบาย ใส่ถุงมือจริงๆมันน่าใส่ถุงมือน่าจะโอเคนะแม่ว่า หรือว่า
เย็น
เย็นเหรอ เออ โอ้มือเย็น เนี่ยเอาตรงนี้เน้นนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิด ดูที่กันน้ำเปิดแล้วก็น่าจะโอเคป่ะ เปิดน้ำใส่ไม่ได้นะเนี่ยจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วนั่นน่ะ อย่างเมื่อวานเนี้ยแม่เปิดน้ำใส่ของแม่มันโอเคเพราะเมื่อวานนี้มันไม่ได้ตกหนัก เมื่อวานกลางวันนะนะ
ถ้าเกิดว่าพี่เป่าลมมา
เพราะมันปักฮะ
ถ้าเกิดที่เป่าลมมา
นะ เมื่อวานนี้มันมัน กลางวันมันตกเบาๆไงมันมาตกหนักเมื่อคืนนี้ไงมันก็เลย หนานิดนึง โอ้โห แม่ลองสตาร์ทรถไหม แต่ว่าว่าไง สตาร์ทรถไหม อ้วนนะ
มันเข้าบ้าน
อ้วนไม่ไหวอะ อยู่ตรงนั้นแหละลูกแม่สตาร์ทอยู่ตรงนี้ไป แม่ลองสตาร์ทดูก่อน
<laughs> โอ้ยมาทำไม โอเค
ขาแม่ไม่ถึงดูสิ แต่ที่ตัวใหญ่มากอะ ตัวนี้จะไปไหนได้ยินเสียงสตาร์ทรถมาเลยเหรอ
วิ่งมาเลย
ดูนี่เกินไป ขับไม่เป็นอ่ะรถเด็ดดี้อะ ไหนวะ
โอ้ยไปไหน
โอ้ยจะไปไหนก็ไม่ได้ไปลูกดึงหนูแค่ดึงน้ำแข็งออกให้สิลูก ไม่ได้ไปลูกไม่ได้ไปมองรถให้เด็กดีเฉยๆ